วันนี้มังกรจะมาทำอะไรครับ
เขาเป็น
ร้องเพลงอะไรครับ A B C ใช่ป่ะครับ พร้อมยัง
ผมเบต้า
1 2 3 A
H
B
P
C
D
D
E E F G
H I J K
L M N O P
Q R S U V
W
A
X
Y
N
C R O R A C
Next time won't you sing
with me เก่งมากครับ จบหรือยังครับลูก
จบแล้ว
จบแล้วครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายจงจุ๊บเก่งมากครับ